อยู่ในจานเดียวสองรสชาติมันต่อไป
แม่รอๆ จำปลาแดกไปเนี่ย
สองหันละ ตำแห้ง
ๆ ฝากไว้นะครับ ภาพยนตร์คายอ้อครับ
ใช่
รอเร็วๆ นี้ ปลาแดกพี่น้อง
เดือนท้ายกับประมาณพฤศจิกาธันวาครับ ฝากไว้นะครับ
แซ่บแน่นอน เขาบ่ติดเขาบ่เศร้ามาเนี่ย
ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บบ่
ปลาพระเอกวัดนะครับ
ครับ ครับ
วัดตัวพี่น้อง เอา เอา เอา
บ้า เอาพ่อคือแซ่บแต่ว่า
แซ่บเลยครับ แซ่บอีหลี
ตอนแรกว่ากินเล่นๆ
ที่แรกว่ากินเอาคอนเทนต์ ป๊าด รอๆ เลย
ที่อันนี้แซ่บ
แซ่บพ่อ
พี่ดิวไหม ลวกผัก
สุ่มบ่ใหญ่บ่สุ่มดอกมาสุ่ม
บ่ บ่
สุ่มบ่กอกนี่
สมมติว่า นั่นคือว่าพี่เลยทำแบบนี้
เออ ไม่คิดว่าพี่ดิวจะทำแบบนี้
เขามากรส
เออ แม่น เขามา
เขาบอกมาก
สไตล์จังซี่นะ
หวานๆ เนาะ
แม่น ส้มๆ
แต่ละเฮือนก็กินบ่คือกันเด้ แต่พ่อก็จะมักรสส้มๆ หวานๆ เนาะ
เรามองว่าจะมักหวาน
พองหมดเลย
ซ่อนแซ่บหลาย
มันนี่เสียบก้อนแล้ว บัดนี้นั่งเขาซะเด้บัดนี้
มันหมก มันปลา
มันเขาเซาเบิดแล้ว
ไปนี่ละโจ อาจจะตี 5 พุ้น
ขนมแซ่บ
แต่มีเสียงนี่แซ่บ
เนาะ
ครับ อาจารย์แบบนี้
มัน
อีนี่มาเองเหรอ
เป็นหยังพ่อจังนั่งกิน ผู้อื่นเพิ่นยืนกินเบิด คันพ่อนั่งกินนี่พ่อสิกินได้หลายกว่ายืน เออ เอาเขามาหลายแล้วต้องนั่งกิน
เขาจำแบบนี้
บ่แล้ว
บ่แล้ว
เออ มันต้องให้มันเสียงแซ่บ
เดี๋ยวมันด่าไม่คือแซ่บ
เนี่ยแซ่บ
พระเอกนี่พี่น้อง พระเอกนี่อย่าง
ระดับพระเอกให้ ระดับพระเอกให้ออกเขาจำมึงทีบ่
ตำแล้วถ้วยแตกเนี่ยมันแซ่บเลย
นี่พี่ดิว แม่ นักธุรกิจพันล้านไปเลยครับ กินปลาแดกบองครับ
จำปลาแดกเป๊ะๆ ผู้ปกครอง